ไหม้แล้วก็บ่อยากทาครีมอะ พวกครีมกันแดดอะ มันเฮ็ดให้เฮาเหนียวเหนอะหนาเนาะ มันก็เลยเป็นแบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูกอะ ทาหยังก็บ่ได้อะ แพ้ซะมากกว่านะ เป็นแพ้ เป็นแบบคันอะ ทาแล้วก็คันเกา บ่เป็นตาอยู่ นอนสบายใจเฉิบเลย หน้าดำปี๋ๆ ดีนะมีแอป <laughs> ทุกวันนี้มีแอปใช้ แม่นบ่ มีแอปใช้ก็ดีหน่อย ช่วงเช้าๆ 8 โมง 9 โมงก็พออยู่อยู่นะ ฮอด 10 โมง 11 โมงนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดมาก สุดยอดความร้อน ถ้าเว้าถึงเรื่ององศา องศายังบ่ มันก็บ่หลายนะ 20 ถึง 25 ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิภายในบ้านนะ อุณหภูมิทั่วไป แต่มีความรู้สึกว่ามันร้อนแบบ ร้อนแบบเผาแบบแสบอะ โดนผิวหนังแสบจั่งซี้ มันอาจจะเป็นแบบพระอาทิตย์อยู่ใกล้ ดวงอาทิตย์จะอยู่ใกล้ เฮาอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เกินไปหรือเปล่า หรือว่าอิหยังประมาณนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ความร้อน เหมือนปะทะแบบตรงๆ เลยอะ พามานั่งฟังบรรยากาศแบบบ้านๆ <laughs> บ้านนอกชนบท <laughs> มีแต่เสียงแบบเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงกา